ซื้อ iPhone แบบเครื่องเปล่าปะทะซื้อ iPhone แบบติดโปรนะครับในปี 2021 นี้เนี่ยซื้อแบบไหนน่าจะคุ้มกับเรามากที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้ตี๋ไอซ์จะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับ เป็นคำถามที่ถามมันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะถามกันเข้ามาบอกว่าพี่ครับอยากจะซื้อ iPhone สักเครื่องนึงเนี่ยผมจะซื้อแบบไหนดีนะอยากจะได้เป็นแบบเครื่องเปล่าเลยดีหรือเปล่าหรือจะเอาเป็นแบบติดโปรดีแล้วกันเห็นราคามันถูกดีนะครับซื้อแบบไหนเนี่ยน่าจะคุ้มค่าราคากับเงินในกระเป๋าของเรามากที่สุดนะครับผมซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะช่วยกันกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับมีเทคนิคแล้วก็มีรีวิวดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนได้ดูได้ฟังกันเรื่อยๆเลยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้มาเข้ามาดูแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับอย่างแรกที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของ iPhone แบบติดโปรนั้นคืออะไรนะฮะ iPhone แบบติดโปรนะครับผมเป็น iPhone ที่เรานะครับจะซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายเครือข่ายต่างๆนะครับก็อย่างเช่นตัวของ AIS นะครับผม True DTAC นะครับผมอันนี้คือเป็นเจ้าใหญ่ๆนะที่จะซื้อแบบติดโปรหรือจะซื้อกับตัวของตัวแทนจำหน่ายร้านค้าอื่นด้วยก็ได้นะครับที่แบบรองรับการซื้อแบบติดโปรของ3เครือข่ายนี้นะฮะซึ่งการซื้อแบบนี้นะครับเราจะต้องซื้อพ่วงกับโปรโมชั่นหรือว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของแต่ละเจ้าด้วยนะครับผมส่วนเครื่องเปล่านะครับคือเราสามารถไปซื้อตามตัวแทนจำหน่ายตรงไหนก็ได้นะครับผมซึ่งก็ได้เครื่องมาปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับผมอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง2อย่างนี้นะครับแล้วถ้ามาวิเคราะห์กันนะครับผมว่าซื้อแบบไหนเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับเรามากกว่ากันนะครับผมอย่างแรกมาดูกันที่ถ้าเราอยากจะซื้อแบบเครื่องเปล่าๆก่อนนะครับผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเราจะซื้อเครื่องเปล่าเป็น iPhone 12 เนี่ยราคาล่าสุดที่ Apple Store นะครับอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับผมนี่คือราคา standard เลยนะครับผมอาจจะมีลดราคาลงมาบ้างแล้วแต่ตามตัวแทนจำหน่ายที่มีโปรโมชั่นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อเรียกลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้า 29,900 บาทตรงนี้เนี่ยเรานะครับเก็บเงินให้ได้ 29,999 บาทก็ไปถอยออกมาได้เลยชิงได้ iPhone 12 กลับมาใช้ได้เลยนะครับผมเราสามารถเอาไปใส่ซิมแบบเติมเงินก็ได้นะครับที่เราใช้งานอยู่ใส่ซิมแบบรายเดือนของเราก็ได้นะครับที่เราใช้งานอยู่จะเป็นเดือนละเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับอยากจะซื้อแบบติดโปรสมมติถ้าเป็น iPhone 12 นะของสักค่ายไหนแหละไม่รู้นะครับผมเขาบอกว่าสามารถซื้อ iPhone 12 ได้ในราคา 20,000 กับอีก 100 บาทนั่นเองนะครับโอ้โหก็เห็นว่าราคามันลดไปจากแบบราคาตัวเครื่องเปล่าเนี่ยตั้ง 9,800 บาทเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยอยากจะซื้อนะครับผมแต่สิ่งที่เรานะครับผมจะต้องแลกมากับการที่จะได้ราคานี้นะครับคือการต้องสมัครโปรโมชั่นรายเดือนของเครือข่ายนั้นนั่นเองนะครับซึ่งการที่จะสมัครโปรโมชั่นตรงนี้นะครับเขามีติดสัญญานะติดสัญญาที่บอกว่าจะต้องจ่ายเงินค่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยไปเป็นในระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ซึ่งปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 12 เดือนหรือว่า 1 ปีนั่นเองนะครับผมโดยจากที่ตี๋ไอไปดูมานะสำหรับราคา 20,000 กับอีก 100 บาทตรงนี้นะครับเราจะต้องสมัครแพ็กเกจราคาต่อเดือนนะครับ 1,699 บาทขึ้นไปนะฮะถึงจะได้ซื้อ iPhone ในราคา 20,000 กับอีก 100 บาทนะครับผมถ้าเราลองมาคำนวณดีๆนะครับผมสมมุติเราซื้อแบบติดโปรในราคา 21,000 บาทกับต้องจ่ายรายเดือนอีกเป็นเวลา 12 เดือนในราคา 1,699 บาทสิริรวมนะ 40,000 กับอีก 488 บาทนะครับผมก็ถือว่าเกินกับจำนวนค่าเครื่องประมาณ 10,000 กว่าบาทเลยนะครับผมแต่ถ้าเราซื้อแบบเครื่องเปล่าๆกับสมมุติเราใช้รายเดือนละกันรายเดือนเดือนละ399 บาทเราใช้ไปเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับสิริรวมตกอยู่แค่ประมาณ 34,688 บาทเท่านั้นเองนะครับต่างกันประมาณ 5,000 กว่าบาทเลยนะครับผมอันนี้หลายๆคนก็แบบเฮ้ยนี่ไงมันก็ต่างกันแค่ 5,000 บาทเองอันนี้อย่าลืมนะครับผมว่าตี๋ไอซ์นะครับหยิบมาเป็นโปรโมชั่นเดือนละ399 บาทนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้ไม่ถึง399 บาทก็ได้บางคนแบบโอ้เป็นแค่เติมเงินนะครับผมเดือนนึงใช้ไม่ถึง200ด้วยซ้ำนะครับแถมนะครับถ้าใครไม่ได้ใช้เป็นรายเดือน 1,699 บาทอยู่แล้วเนี่ยอันนี้แน่นอนว่าเราเสียเปรียบในเรื่องของการที่เราจะต้องแบบจ่ายรายเดือนนะครับผมที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะปกติเราใช้แค่200 บาทนะครับเราจะต้องบวกรายเดือนมาจ่ายค่าติดโปรนี้อีกประมาณ 1,000 กับอีก400 กว่าบาทเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยตี๋ไอเลยมองว่าแบบเครื่องเปล่านะครับผมน่าจะคุ้มค่ากว่าสำหรับใครนะที่ไม่ได้ใช้รายเดือนนะครับกับทางเครือข่ายต่างๆหรือว่าเครือข่ายนั้นๆนะครับในราคาที่แบบ 1,699 บาทขึ้นไปหรือว่าเป็นขั้นต่ำในการที่จะได้ราคานั้นๆนะครับผมอันนี้เนี่ยตี๋ไอมองว่าเครื่องเปล่าน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับแต่นะฮะอย่างที่บอกไปใช้รายเดือนอยู่ในฐานราคานั้นๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าจะสบายสบายไปเลยนะครับอย่างปกติเนี่ยเราใช้รายเดือน 1,699 บาทขึ้นไปอยู่แล้วเนี่ยการที่ได้เครื่องมาในราคาแค่ 20,000 กับอีก 100 บาท ถือว่าเป็นกำไรของเราเลยนะอันนี้คือแบบฐานปกติเราจ่ายแบบนั้นอยู่แล้วด้วยอันนี้ก็ถือว่าน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับผมและการซื้อแบบเครื่องเปล่านะครับเราจำเป็นจะจ่ายเต็มไป 29,900 บาทเลยหรือเปล่านะครับผมไม่ได้มีเงินก้อนขนาดนั้นจริงๆเนี่ยในแต่ละที่ในแต่ละตัวแทนจำหน่ายนะครับผมเขาก็อาจจะมีเรื่องของการผ่อนได้อยู่นะครับผมแบบผ่อน0% 10 เดือน 0% 20 เดือนอันนี้แล้วแต่ที่ยังไงเพื่อนๆลองไปดูในแต่ละตัวแทนจำหน่ายกันก่อนละกันนะครับผมอันนี้ตี๋ ice ก็มาวิเคราะห์ให้ประมาณนี้นะครับผมน่าจะช่วยให้หลายๆคนนะครับคลายข้อสงสัยกันมากยิ่งขึ้นนะว่าแบบแบบติดโปรแบบเครื่องเปล่าอะไรยังไงอันไหนน่าจะคุ้มค่ากับเรานะครับผมน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะฮะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับเผื่อมีคนที่กำลังสงสัยนะว่า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงตัวไหนคุ้มกว่ากันเนี่ยเขาก็จะเอาคลิปนี้นะครับไปดูแล้วก็จะได้รู้เหมือนเพื่อนๆทุกๆคนนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับช่องตี๋รีวิวไปด้วยแล้วกันนะครับผมตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ